Sean on the beat.
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเป็นตัวแทนโรงเรียนวันนี้ผมจะร้องร้องแรปให้ฟัง เป็นทำนองถ้าท่านชอบถูกใจช่วยกันแชร์ขอร้อง เช้าวันเสาร์ลืมตาตื่นขึ้นมาเสียงไลน์เด้งรัวๆตกกระจายนักหนา นึกว่าผอ.เขาทักมา แต่ก็ไม่ใช่งั้นหลับต่อเลยนะ พอมองดูกับหลับต่อไม่ได้ทางทีมงานทักมารีบทำงานให้ไว มอบภารกิจทั้งห้าให้มีทั้งออกแบบทำมือไฮไฟว์ผมเลยเลือกมาทำคลิปนี้แรปไปร้องไปน่าจะออกมาดี ถามว่าอายไหม อืม ก็มี งั้นไปฟังกันเลยนะคุณพี่ แอปต่างๆมีอยู่มากมาย
Sean on the beat.
ต่างคนต่างใช้สับสนวุ่นวาย มีทั้ง Facebook YouTube Twitter ไลน์ แล้วทุกคนเคยทำผิดกฎกันบ้างไหมอ่ะ ยกตัวอย่าง YouTube นะครับ มีคลิปเยอะแยะทุกคนรู้จักคอนเทนต์ดีๆ แถมมีสาระบ้านสันดาป Channel ไปติดตามด้วยนะ ข้อละเมิดกฎของ YouTube เดี๋ยวจะแรปให้ฟังแบบไม่สะดุด ห้ามลงคลิปโป๊เปลือย หรือคาชุดเกี่ยวกับเรื่องเพศสิทธิของมนุษย์ บางเรื่องบางราวนั้นมีความรุนแรง บิดเบือนฟาดฟันเกลียดชังปั่นแกง ถ้าทุกคนเห็นก็ช่วยกันสแกนให้คิดดีๆ ก่อนโพสต์ก่อนแชร์ การดูหนังผิดลิขสิทธิ์ ดัดแปลงแก้ไขแอบขายทำพิษ อยากให้ทุกคนตระหนักกันสักนิด มันผิดกฎหมายฝากเอาไว้ให้คิด
Sean on the beat.
ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเรา โรงเรียนบ้านสันดาป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ